กรณีของคลองช่องนนทรีเนี่ยก็ถือว่ามีความคืบหน้าไปแล้วถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะคะผู้ว่าบอกว่ากรณีนี้นะคะความคืบหน้าในการเปิดลานกิจกรรมสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีพร้อมจะเปิดให้บริการคริสต์มาสนี้เลยค่ะ
ค่ะ
25 ธันวาคมนี้แล้วนะคะและนี่จะเป็นการพลิกฟื้นคลองช่องนนทรีจากที่เป็นเพียงแค่ทางระบายน้ำให้ได้ใช้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นที่เริ่มก่อสร้างในช่วงที่ 2 จากถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ 7 มาตั้งแต่พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะการออกแบบเนี่ยก็จะทำให้คนในพื้นที่แห่งนี้นะคะมีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจมีพื้นที่สีเขียวเพิ่มมากขึ้นนะคะและเขาก็ยังให้ความสำคัญกับระบบบำบัดน้ำที่จะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะคะ
อืม
ตอนนี้คืบหน้าไปแล้วประมาณ 70.59% นะคะสำหรับคลองช่องนนทรีจะเป็นสวนสาธารณะคลองแห่งแรกของไทยซึ่งเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะมีระยะทางรวม2ฝั่ง9กิโลเมตรด้วยกันค่ะ
คืออันนี้เป็นเฟสแรกที่เขาทำคือถ้าย้อนกลับไปนะลองไปศึกษาดูนะปรากฏว่าคลองช่องนนทรีเนี่ยคือเขามีแนวคิดในการทำจากการที่เขาไปอิงต้นแบบของเกาหลีใต้มา
อืม
คือเกาหลีใต้ก็จะมีสวนสาธารณะที่อยู่กลางใจเมืองแบบนี้แล้วเกาหลีใต้สมัยก่อนเนี่ยที่จุดนั้นเนี่ยเป็นแลนด์มาร์กเลยนะก่อนหน้านั้นมันก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบบ้านเราที่คลองช่องนนทรีคือ
ค่ะ เป็นคลองน้ำเน่าค่ะ
น้ำเน่า ซึ่งอันนี้เน่ามากจริงๆเพราะว่าขับรถผ่าน
ค่ะ
<laughs> คือเน่าจริงๆเหม็นจริงๆอะไรจริงๆนะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วเขาก็สร้างจนกลายเป็นแลนด์มาร์คเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทีนี้ทางกทมเองเนี่ยพยายามที่จะทำแบบนี้ที่ไปอิงกับทางเกาหลีใต้นานแล้วนะคะไม่ใช่ตั้งแต่สมัยผู้ว่าอัศวินนะ
อืม ค่ะ
มีแนวคิดจะทำแต่ทำไม่ได้สักทีจนกระทั่งมาทำตรงนี้ได้
อืม
ทีนี้ถามว่าตรงนี้มันมีประเด็นเกิดขึ้นเพราะว่าทางฝั่งก้าวไกลเองเขาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันคือเขามองว่า
ค่ะ
งบประมาณที่ใช้ในการก่อสร้างเนี่ยค่อนข้างสูงคือถ้าเสร็จเรียบร้อยเลย9กิโลเมตรนะมันอยู่ที่980ล้านบาทนะคะ
อืม ค่ะ